ไม่แต่จริงๆทีมงาน
แค่นี้ก็เฟียแล้วพี่คิงโคตรสวยเขาบอกเข้าใจครับพี่
มันยังไม่ได้ขนาดนั้นหรอกมันยังไม่ได้มีอะไรเลยเอาจริงๆอะ
น้องชิว
ถ้าพูดตรงๆมันยังไม่ได้มีอะไรเลย
รับแล้วแล้ววันที่สองไม่ได้เหรออุ้ยได้เงินเหรอ
เอ้าก็มันรายวันเนาะ
เงินเราดูตรงไหนอ่ะเราได้เงิน500อ่ะ500 เหรียญอ่ะ
ขวาบนขวาบนขวาบน
อุ้ยมีเงินห้าไอ้เล่นรูปโลกหยิบไม่ได้สักอันเลยอ่ะน้อง
ก็ต้องคราฟครับต้องมีของก่อนครับถึงจะเอามาครับแลกได้เนาะ
โอเคอุ้ยอันนี้
ไอ้โง่ไก่
เขียว
ตายแล้วตายแล้วแล้วไม่เวลไม่ลดอุ้ย
ควาย
ถูกต้องครับเอา
มีปีกด้วย อุ้ย
ได้มาจาก ลองเอาเข้าก่อนว่าได้ไหมเข้าได้ไหม
เปิดได้เปิดเลยแหละ บอกหน้านี้ได้ ไปเร็ว
กดใช่กดใช่
อุ้ย ใครเขาชากระโดนอุ้ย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 หน้าอย่างสวย อุ้ย ทำไงอ่ะ เขื่อนทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเขาเข้าเดี๋ยวเขาเข้าไปหา
อันนี้กูเจอเมืองอุ้ยสมุดเอนชานอย่างเยอะ
เดี๋ยวผมเข้าเซิร์ฟไป
โอ้ตายแล้วคุณไม่มีกุญแจสำหรับเปิดกล่องสุ่มนี้เฮ้ย ผมเจอเมืองอุ้ยเจอฟาง ประเทศค้าง เขื่อนประเทศค้างทุบบล็อกไม่ใต้ เขื่อนประเทศค้างทุบบล็อกคนดูครับมันทุบไม่ได้อ่ะ มันค้างอ่ะ อุ้ย โอ้ เซิร์ฟค้างเหรอพระเจ้า คืออะไรอ่ะมันขุดไม่ได้
ไม่เพื่อนเดี๋ยวเราจะอธิบายคร่าวๆให้ฟังก่อนคือจริงๆมันไม่ใช่เป็น MMORPG ขนาดนั้นมันเป็น Survival เนี่ยแหละแต่แค่มีระบบ ไม่เยอะมาก
ปั่นสล็อตให้ดูหน่อยครับ
เพราะว่าถ้าเยอะเกินไปเดี๋ยวก็จะเป็น MMO ระบบไม่ได้เยอะมากก็คล้ายๆ FiveM มาแหละต้องฟาร์มแล้ว มาอัพของมาทำอะไรพวกเนี้ย
อ๋อมีเป้าหมายอะเนาะคล้ายๆ RL ใช่ไหม
คือประมาณนั้นแต่ไม่ถึงขนาด RL นะ
อ่า
แค่มีนิดๆหน่อยๆเพื่อให้มันดึงเวลาในการเล่นได้นานเท่านั้นเอง
แล้วอันนี้ผมอยู่ในเมืองไหนนะเพื่อน
ก็ถ้าจะไปตรงนั้นก็ต้องไปตรงกลางไง
พี่ครับด่าเพื่อนผมหน่อยชื่อโกสิงห์มันชอบชวนไปดูดใบจากตอนเรียน
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เขือลองอธิบายให้ฟังหน่อยเขือมันกำลังเข้า ไปตรงกลางไอ้รูปโลกไง
ไม่เพื่อนแล้วไอ้เมืองนี้ทำไมกูทุบบล็อกไม่ได้มันบั๊กเหรอ
มัน
ไม่มันไม่ได้บั๊กมันอยู่ในเขต protect ไงมันเป็นเมืองไงมันทุบไม่ได้
safe zone อันนี้คือ safe zone
ใช่
อ๋ออันนี้คือ safe zone ไม่สามารถทุบของได้อุ้ยมีชุดเริ่มต้นให้ด้วย
ไปตรงโลกอ่ะจะไปก็เหมือนเดิมอ่ะเพื่อนไปตรงโลก
หิวจนหน้ามืดตามัว
อ๋อ
แต่สำหรับคนที่เป็นผู้เล่นจริงๆอ่ะเดี๋ยวรอ
เลยนะมึง
อุ้ยสวยว่ะ
อาจจะต้องขอโทษด้วยเพราะว่ามันเพิ่งเปิดแล้วผมก็ไม่ได้เซียน Minecraft แล้วก็ทีมงานผมก็ไม่มีใครเคยทำ Minecraft เลยต้องใช้เวลานิดนึงครับ
อุ้ย
มันโดนยิงมาจริงๆแล้วก็บวกกับคนเล่นที่เข้ามาเยอะมากๆจริงๆ
คนดูว่าไง
ไม่ใช่ทีมงาน
ไอมึงสกายบล็อกเป็นยังไงบ้าง
ที่ เขาทำเป็นไง
ไอ้หมื่นสกายอ๋อ
รอเล่นจริงๆก็
สกายบ็อกอีก3 วันครับ
พรุ่งนี้
3 วันวันที่10ครับ
อิทธิเดชเงินก้อนสุดท้ายกูแล้วถ้าเมิน300ก็ดูเอาวะคนดู
เพราะทีมงานของผมจริงๆเขาก็ไม่มันคนละอย่างกันเลยไงเขาต้องศึกษานิดนึงอ่ะ
ตะมึนอะไรหรือเปล่าครับ
เพราะเขาไม่
โอเคไหมครับเฮียคิงเขาพูดอย่างนี้แล้วคนดูเขาเข้าใจใช่ไหมครับ
ผมไม่ได้ทีมงานเก่าผมทำไงเพราะว่ามันทั้งสตาร์คอมมูทั้งดาวทั้งสองสามเซิร์ฟอ่ะ
เขาเรียกสปาวครับพี่ไม่ใช่โลกสร้างบ้าน
มัน ไม่พอไงเดี๋ยวไป ดึงเขามาเดี๋ยวกระทบเดี๋ยวโดนคนในสตาร์ด่าอีกด่าพ่อด่าแม่อีก ถ้าไม่อัปเดตเดี๋ยวโดนวุ่นวายอีก
มันต้องเขียนโปรแกรมอ่ะเอาง่ายๆเลย
ไม่แต่จริงๆทีมงาน
แค่นี้ก็เฟี้ยวแล้วพี่คิงโคตรสวยเขาบอก
มันยังไม่ได้ขนาดนั้นหรอกมันยังไม่ได้มีอะไรเลยเอาจริงๆอ่ะ
เข้าใจครับพี่ น้องชิว
ถ้าพูดตรงๆมันยังไม่ได้มีอะไรเลย
เร่งที่สุดตามจริงแม่งทำ2 เดือนเนาะเดือน2 เดือนอ่ะอันนี้เราแบบกี่เดือนอ่ะเพิ่งเล่นมายังกูเล่นมาเกือบเดือนแล้วก็มาเปิดเลยอ่ะ
ถ้าเป็นคนที่ทำใหม่มันต้องทำนานแต่ถ้าคนที่เขามีอยู่แล้วมันประหยัดเวลาลงไปไง
อุ้ยมีฝากถอนโอนไวด้วยอุ้ยอุ้ย ฝากถอนโอนไว อุ้ยเฮีย ฝากถอนโอนไวมีฝากเงินด้วย มันมีเงินให้ด้วยเหรอวะเนี่ย จะรวยจะรวย
ส่วนนี้อันนี้ Discord นะครับคนดูถ้าแนะนำให้ลองเข้าให้เข้าจริงๆก็รอเล่นพรุ่งนี้ดีกว่ามันจะได้100%แต่ว่าตะเวลามึงจะเข้าใหม่มึงกดปิดไอ้นี่ด้วยนะเพื่อนแต่เซิร์ฟเนี้ย
ไม่ต้องปิดแล้วไอ้เขือทำไปแล้ว
รอแล้วรออีกไม่เป็นไรสู้สู้คิงส่วนตะไม่ทำอะไรเลยเอาแต่บ่น
ไม่ นี่แล้วเพื่อน เล่นได้เลย คนที่เข้าไปใหม่ก็ เดี๋ยวเล่นต่อเลยเพราะมันเป็น VIP
โอ้โหดูเฮียโดเนทมันดิ รอแล้วรออีกไม่เป็นไรสู้ๆคิงส่วนตามไม่ทำอะไรเลยเอาแต่บ่นผมไม่ได้บ่นผมถามเพื่อนมาทวงสัญญามันเสร็จหรือยัง
มันเสร็จแล้วแต่มันมีเหตุสุดวิสัย
เออแล้วเพื่อนจะมา
ที่ไม่อยากเกิดขึ้นกูไม่ได้พูดอะไรเลยเนี่ยมึงโดนเฮียด่าแล้วมึงมาโทษเฮียอะไรกูมึงไม่โทษเฮียล่ะ
แล้วเพื่อนจะ ไม่ใช่โอ้โหเฮียพูดดังอ่ะตกใจ
พี่ตะจมูกขาวอีกแล้ว
เออ โดนเฮียด่าแล้วมาบอกกูผิดมึงไม่กล้าด่าเฮียเหรอไอ้สัส
<laughs> ผมครับไม่ก็มึงก็บอกเฮียไปแล้วว่าวันที่7มันรอได้ไหมล่ะเฮียเอ้ยเขารอได้ไหม
เดี๋ยวกูผิดให้ก็ได้เดี๋ยวกูผิดเองจบ
เฮ้ยมีบาร์บีคอนด้วยเอาไงอ่ะได้ชุดบาร์บีคอนอ่ะ
เฮียเถอะ
เขือ
User left your channel.
บาร์บีคอนเอาไงอ่ะ
อันนี้เลือกเพศนี่อันนี้เลือกเพศแล้วมันจะขึ้นอยู่บนหัวที่ขวา
เพศชายเลือกละ
เออ แล้วก็เรามารับของรายวันก่อนมารับของรายวันตรงนี้
อ่ะรับของอะไรมาตรงนี้ อุ้ยเอาก่อนเลยแหละเอาก่อน
ปากห้อยจะถึงพื้นละครับ
รับแล้วแล้ววันที่สองไม่ได้เหรออุ้ยได้เงินเหรอ
เอ้าก็มันรายวันเนาะ
เงินเราดูตรงไหนอะเราได้เงิน500อะ500 เหรียญอะ
ขวาบนขวาบนขวาบน
อุ้ยมีเงินไอ้เล่นรูปโลกคืออะไรขวาบนอะ
คือมันเป็น protect มันคือ protect 100บล็อกที่แจกฟรีตอนเริ่มมา
อุ้ย100บล็อกอุ้ย
เอ้ย
อุ้ย เงิน500แล้วไอ้สีแดงๆข้างล่างทำไมพี่ไม่มีอะ
มันเป็นแบบเติมแต่ว่ายังไม่มีเติมไงเป็น point เติม
มีนพี่ฝากสแกนให้ก่อนแป๊บนึงได้ไหม ฝากสแกนให้พี่ก่อน แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ
เฮ้ยแล้วก็อ่ะอันนี้เป็นระบบ enchant
อุ้ยมี enchant ด้วยเหรอ
แต่ ว่าเป็น enchant แบบมาลองอ่านดูดิ
เอ้ามึงอธิบายยังไงเนี่ยให้กูลองอ่าน
ไอ้ยมันมานี่เดินมาสิ
อ่ะ
แล้วก็คลิกเห็นคลิกขวาที่ตัวดำๆเนี่ย
อ่ะ
แล้วเห็นไหมแล้วก็กดคลิกขวาที่สมุดอ่ะแล้วลองอ่านดูเห็นไหมที่มันจะมีเนี่ย หายใจใต้น้ำได้มีโอกาสได้รับเอฟเฟกต์อะไรเนี่ย
เห็น
เออนั่นแหละมันเป็น enchant ที่แบบตัวเกมไม่มีอ่ะ
ไหน
เฮ้ย
กดแล้วเนี่ยตรงดำๆเนี่ย
เอ้ยออกกดออกมาจากนั้นก่อนออกก่อน
อ่ะออกแล้ว
อ่ะแล้วกดคลิกขวาแล้วเห็นกดตรงสมุดนะกดคลิกขวาที่สมุด
เอ้า
กดคลิกขวาที่สมุด
สมุดไหนอะครับ
สมุดเห็นไหมครับเขียวชมพูน้ำเงินเขียวอะไรเนี่ย
อ๋อ
กดยังคลิกขวาที่สมุดอ่ะ
เห็นเนี่ย
เออนั่นน่ะเห็นไหมรายละเอียดอ่ะมันจะมีตามนั้น
โอ้โห มันบอกให้กดตรงดำๆผมก็กดเนาะโอ้ ต้องเก็บเงินมาเหรอเอามาใส่ยังไงอะเราไม่สามารถ enchant เองได้เหรอ
Enchant enchant เองได้แต่ว่าเป็น enchant ที่ถ้า enchant เองก็คือเป็นแบบที่ตัวเกมไง
แล้วนี่คืออะไร
อันนี้ก็คือ
ต้องมี XP เหรอ EXP คือตรงไหนครับ
ฟาร์มครับ
เราดูตรงไหนครับ EXP อ่ะ EXP ดูตรงไหนอะครับ
ก็เนี่ยเห็นไหมเนี่ยตรงกลางน่ะที่มันเป็นเลขศูนย์อยู่เนี่ยเห็นไหม
ไหนวะ
แล้ว
แล้วนี่คืออ๋อเห็นครับแล้วไงต่อครับ
อ่ะแล้วอันนี้ไอ้ที่มันกุญแจแจกฟรีกดคลิกขวาซูมดูดิ
อุ้ย เพชร โอ้กูได้ลูกตามาทำเหี้ยอะไรเนี่ย
นั่นน่ะเอาไว้มองไงพี่มองอะไรไม่ค่อยเห็นอะ
เอ้า แล้วไงต่อเฮีย
อ่ะ
แอดมิน Discord เซิร์ฟได้แบนคนที่ติการทำงานห่วยของแอดมินไปเยอะมากช่วยบอกพี่คิงให้หน่อยครับพะ
อันนี้เป็นไอ point สีแดงที่เอาไว้เติมอ่ะ
แอดมิน
ลองกดคลิกซ้ายดู
Discord เซิร์ฟได้แบนคน
ว่าลองกดคลิกซ้ายในกล่องดูนะ
ไหนแป๊บนึงครับเดี๋ยวบอกไม่ได้ครับโอ้ตายแล้วคนไม่มีกุญแจ
คลิกซ้ายครับ
ก็เนี่ย
คลิกซ้ายครับ
อ๋อโอเคครับแล้วไงต่อครับ
ให้ดูเฉย
อุ้ยของยังสวย เอามาไงอะครับ
เติมครับมานี่ครับมาเดินมานี่ก่อน มัน อันนี้ก็เป็นตลาดโลกเอาไว้ขายของ
อ๋อขายไม่เห็นได้ครับ
พิมพ์ครับเห็นไหม slash ah sell แล้วก็เป็นวรรคแล้วก็ sell ถือของที่เราจะขายถือของที่เราจะขายอ่ะ
ดาบอะครับเนี่ยถืออยู่ แล้วไงต่อครับ
ดูไว้ก่อนครับอ่ะมา
อ๋อ
อธิบายทีละระบบครับ ค่อยสงสัยทีหลังเนาะถ้าติดตรงไหนเดี๋ยวถามอาจารย์นะ
งงหวายเฮียอะไรวะ
เดี๋ยวน้องเล่นเอ้ยเดี๋ยวพี่เล่นเดี๋ยวพี่ก็ไม่งงครับ
อุ้ยชุดอัศวิน
อันนี้เอาไว้แลกของลองกดคลิกขวาที่พวกดาบอะไรอย่างนี้ดูว่าใช้อะไรแลกบ้าง
คุณต้าครับเงินโดให้เป็นแสนแสนหาอะไรกินบำรุงสมองและตาหน่อยครับ
เห็นไหมมันจะเป็น iron อะไรอย่างเงี้ย
ก่อนจะโง่กว่านี้
คุณตาครับเงินโด ให้เป็นแสนหาอะไรกินบำรุงสมองและตาหน่อยครับก่อนจะโง่กันโอ้โหเฮีย
โอ้โห
ถามแม่มึงอะ ยีกะลี่ ไงต่อเนี่ย
แล้ว
โอ้โห
นี่ก็เป็นแลกอาวุธชุดเกราะ
อุ้ย โอ้ หยิบไม่ได้สักอันเลยอะน้อง
ก็ต้องคราฟครับต้องมีของก่อนครับถึงจะเอามาครับแลกได้เนาะ
โอเค
โอเคครับ อันนี้ก็เป็นพวกเอ้ยเป็นพวกเครื่องมือครับลองกดคลิกขวาดูที่ไอ้นั่นได้นะครับว่าใช้อะไรครับบ้าง
ดูครับดูครับดูครับ hammer lion charge
ลองกดเห็นไหมครับ
อุ้ย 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 ของเพชรทั้งนั้นเลย เฮ้ยแล้วไงต่อครับไปเบี้ยวยังไงเอ้ยไปเอาเป็นทำฟาร์มเลยไหมได้ไหม
ไอของที่ได้ที่เอาไว้แลกอ่ะก็เอามาแลกตรงนี้นะครับเห็นไหมลองกดดูเนาะ
แลกวัสดุอุปกรณ์ได้ครับอุ้ยนี่ไงพวก hammer
ก็คือเราต้องเอาของจากตัวเกมมาแลก
ใช้อะไรแล้วอ๋อใช้ พวกไม้พวกอะไรมาแลกในตัวเกมโอเค
ใช่ครับผม
อุ้ย อุ้ย อุ้ยใช้เพชร โอ้ง่ายๆมา คนดูเข้าใจไหมครับทำไมผมเหมือนงงๆอ่ะคนดู
ผมไม่น่า
ว่าคนดูโง่ไม่เข้าใจกันหรอก ไม่ค่อยมีใครรู้เรื่องหรอก อุ้ยเข้าไงอ่ะ
อันนี้ยังปิดไว้อยู่ปิดอยู่ครับปิดอยู่
เดี๋ยวไปไงอ่ะครับ
อันนี้เอาไว้ซ่อมของครับ
ซ่อมอาวุธเหรอครับ
ใช่ครับแต่ว่าต้องมีเงิน 1,000 นะ
อ๋อเงิน 1,000 ลองเข้าใจคนดูก็งงเหมือนผมนี่แหละถ้าเป็น
อันนี้ตกปลาครับ
อ๋อ AFK ครับ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่ AFK ครับ
คืออันนี้ที่ปักธงนี่หว่า
อ่ะคุณพี่ลองตกดูไหมครับอ่ะ
นะครับ ไหนครับ ไหนอะครับ ผมไม่ ไหนครับ
มึงไม่ใช่ลุ้นแนวเรียนรู้และศึกษา อย่างมึงต้องเสียแฮนดี้ไดฟ์แล้วโหลดเขาหัว เพราะเข้าใจเยย
ไม่ใช่รุ่นแนวเรียนรู้และศึกษาอย่างมึงต้อง เสียบแฮนดี้ไดแล้วโหลดเข้าหัวโอ้เฮียแรงพูดทำไงต่อเนี่ย ไหนอะป่า
เอาพี่คิงมาสาธิตได้ไหมครับ คนนี้ดูมึนๆ
เอาพี่คิงได้ครับได้ครับไอ้เขือเขาบอกมึงมึนน่ะเอาไอ้คิงมาสาธิตบอกได้ไหมเขาบอก น้องมันไม่ค่อยรู้เรื่องครับมันมือใหม่โทษนะครับ เอามาดิ เหี่ยวตกปลาน่ะจะไปฟาร์ม
ผมส่งระบบ trade ไปพี่กดตัว T แล้วกด accept เห็นไหมที่มันเป็นตัวเขียวๆอะ
อ๋อกดโอ้ยมีระบบเทรดด้วยเหรอ
trade มา trade กลับไม่โกงครับ
เอามึงจะหนีกูทำไมล่ะกดมาใหม่ดิ คนไม่มีคำขอ
ก็ส่งไปแล้วครับ
อ๋ออันนี้ฝั่งกูโอเคน้อง
ได้ยังครับ
ได้ครับขอเป็นอยู่ครับ ผมมีตกปลาด้วยตกปลาแบบ AFK ใช่ไหมครับ
ไม่ AFK ครับ
หมอยินตก
ตกมือครับ
คนดูไม่งงนะตะงงหรือเปล่าเมินไปน้องตะโง่ควาย
กดยังไงอะครับมันมีร่อนอะ
มันจะมีมินิเกมขึ้น
กระบือ
ทำไง
แล้วก็ กดคลิกขวาตรงเขียวๆคลิกขวาพอเลื่อนผ่านเขียวๆแล้วกดคลิกขวา
พี่ครบ32ไหมครับเหมือนตอนเกิดมาไม่มีสมองออกมาด้วย
เฮ้ยเลื่อนขวาเขียวๆแล้วกดคลิกขวาสิครับ
กดแล้วเนี่ย แล้วไงต่อครับ
ได้ปลายังเหรอครับ
ไม่มีครับ
คนโง่ไม่ใช่เขือไม่ใช่คนดูแต่เป็นมึงไอบัฟฟาโลเมดอินไทยแลนด์
ตกใหม่ดีครับ เฮ้ยรอมันกินเหยื่อก่อนดิ
อ๋อโอเค ผมมีระบบตกปลาดีด้วย แอดมินยังรำคาญอะไรครับไม่มีใครรำคาญ
ไม่รำคาญเลยครับโอ้พี่ชายฉลาดด้วย
มันบั๊กอะน้อง
มันไม่บาครับรอก่อนครับ
ไอเขืออธิบายแทบจะวาดภาพให้มึงดูแล้วแต่มึงอะเข้าใจยากสู้ๆครับมึนของผม
มันยังไม่กินเหยื่อเลยอย่าเพิ่งรีบกดดี
โอ้กินอย่างนานเลยเฮีย
มีแต่มึงนี่แหละที่โง่อยู่คนเดียวเข้าเกมยังไม่ได้เลยคนดูส่วนใหญ่เขาเข้าใจกันหมดเพราะ
โอ้โห โอ้ เขื่อมันบั๊กจริงๆดูดิ
เฮ้ยมันไม่บา
มันไม่นานขนาดนี้
โอ้ยบัดซบเอ้ย
กูจะพาไปดูเบ็ดใกล้ๆเลย เนี่ย
อ่ะลองเลื่อนเบ็ดลองเลื่อนแล้วกดใช้กดใหม่
ไม่ได้ครับ มันต้องดึงออกมาไกลๆ
ทำไมมันเข้า <laughs> อะไรยากจังครับ
สวัสดีครับเพื่อนต้า
เนี่ยมันต้องดึงเบ็ดออกมาขนาดนี้ เฮ้ยเบ็ดบักว่า
มันไม่บัก เอามาตกใหม่มาตกใหม่ โอ้ย
มาดูนะ
อ่ะแล้วเดี๋ยวรอปลามันกินเหยื่อนะครับ
ผมรู้ผมเคยตก มันจะมีฟองอากาศน่ะแล้วปลามันถึงจะกินอันนี้ไม่กิน กินดิเนี่ยมันนานดิ ไหนปลาเฮ้ย
เอ้ยดึงดิดึง
กระดึงอยู่มันให้รอจังหวะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เนี่ยแล้วก็รออีกเนี่ย
กดคลิกขวานะไม่ใช่คลิกซ้ายนะคลิกขวานะ
ก็ฝั่งนู้นไม่ใช่หรอคลิกฝั่งนู้นน่ะ
เฮ้ยคลิกขวาไม่ใช่คลิกซ้าย
ก็ฝั่งนี้
ขวา
ฝั่งเบ็ดอะฝั่งเบ็ดอะ
ขวา
ถูกไหม คลิกฝั่งเบ็ด
เออถูก
เออกูว่าคลิกฝั่งเบ็ด ทำมึงลองตกดูดิอะ ไม่เห็นได้ปลาอะไรเลย
ปลาบูทองอ่ะ
ระบบแม่งบั๊กหรือเปล่า
มันไม่บั๊กหรอกครับ
ไหนครับ มันไม่ได้อ่ะ
มันสุ่มได้ EXP หรือได้ปลาครับ
ไม่ได้เลยเลยครับ ได้ XP ครับเมื่อกี้ได้ XP ผมต้องเก็บเบ็ดแล้วใหม่เหรอครับ ดูดิผมต้องเก็บเบ็ดแล้วปลาใหม่ เฮ้ยเขาดูครับทำไมผมต้องเก็บเบ็ดแล้วปลาใหม่อะครับคุณดู ครับ
โง่แล้วยังเถียงอีกน้องเอ๋ย
โง่พ่อมึงอะ มึงเก่งมากมั้ง เขาเพิ่งเล่นเนี่ยดูนะคลิกขวานะ นี่ ดูนะแล้วก็รอ เห็นป่ะมึงดึงเบ็ดออกไม่ได้เหมือนกัน เนี่ย แล้วก็รอ
สวัสดีครับพี่ชายผม
เนี่ย พอแล้วเบ็ดไม่กลับมา
อ๋อ อ่ะไปดูอันอื่นก็ได้ครับมา
เนี่ยเบ็ดไม่กลับมาครับ
เบ็ดเปลี่ยนช่องเบ็ดครับเปลี่ยนช่องเบ็ดเปลี่ยนเป็นช่องอื่น
ที่มึงตกไม่ได้เพราะมึงไม่ใช้เหยื่อของเทรรุ่นแรกของแจ็
มากลับมานี่ครับกลับมานี่ก่อน
แป๊บนึงครับ
คแปบโฮหรือเปล่ามึงตุ้ม
เวล 4ละ เวล4เวลไว้ enchant ใช่ไหมครับ เวลสามารถทำอะไรได้ครับ อ๋อมันได้ AP โอเคครับ
มันสุ่มครับมันสุ่ม
แล้วเวลเอาไปทำอะไรอะครับ
มันมีสุ่มได้ปลาด้วยครับ
โอ้
เลเวลสามารถเอาไป enchant ไอ้สมุดไอ้นั่นนะครับที่พาไปดูตอนแรกอะครับ
วิปลาอันนี้ปลาโดดกินดิยกดิโง่ เฮ้อ เฮ้อ ไม่เห็นได้อะไรเลยอ่ะ คนดูผมไม่ได้เวลปลาเลยอ่ะ คนดูครับ คนดูครับ ผมไม่ได้ปลาเลยสักตัว
เดี๋ยวค่อยมาตกแล้วกันแล้ว
ได้ครับได้
คุณ
ว่าอยู่ทำไมตอนเรียนถึงไม่ผ่านเพราะ
มาไปดูระบบอื่นก่อนครับมา
โอ้
ไอ้นี่มันโง่ดักดานโง่ไม่บรรยาบันยังโง่ไม่เผื่อแผ่
เฮ้ย
โอ้
กูโด้ไปหลายรอบและไอตะมึงจะรับสวัสดีกูไหม
รับก็รับเฮียสวัสดีสวิตสวัสดีครับน้องครับครับ จำได้น้องมาไม่พลาดละไงต่อ
อ่ะ
ตกปลาได้เวล แล้วนี่อันนี้คืออะไรเนี่ย
ไอตรงนี้เอาไว้ขายปลา
อ๋อโอเค
ใครว่ามันโง่กด1ครับ
อันนี้คุณตาน่าเอ้ยพี่มารีน่าจะชอบนะครับ
อ๋อนี่รูเลตคนดูบอกเมื่อกี้ คลิกขวาเพื่อการเดิมพัน เอามันต่อยผมอะ
อ๋อเงินต้องมีเงินขั้นต่ำ1,000 บาทก่อนครับ
มันต่อยผมอะครับ เตะผมออกมา
กดตรงนี้นะครับตรงไม่ใช่ไปกดตรงกลางนะกดตรงไอที่สีแดงแดงแดงดำนี่นะครับ
อ๋อ โอเคครับมีไม่ถึงครับมี500 เหรียญ
อ๋อเอาเงินผมไปลองเล่นดูไหมครับ
อ๋อไม่ครับไม่ครับสิ่งไม่ดีครับ
อ๋อดีมากครับเป็นตัวอย่างที่ดีให้น้องหนูอย่างนี้พี่วัน happy
อืม
รับสวัสดีกูดีๆไอตะยกมือหน่อยมือเป็นไร
โอ้สวัสดีครับเฮียสวิตสวัสดีครับโอเคครับ
นี่อัน
เดี๋ยวแป๊บนึงดิสวัสดีเฮียอยู่สวัสดีครับผม
เออ โอเคโอเค
ความโง่ของมึงนี้จะไม่แบ่ง
มาต่อ
อ่ะอันนี้คือมันไอพวกใบสีชมพูสีเ
ให้ใครเลยใช่ไหมตะเกิดมาเพิ่งเคยเจอคนเหี้ยไรโง่กว่า
อุ้ยอันนี้ตายแล้วตายแล้ว
ขียว
ควาย
แล้วไม่เวลไม่ลดอุ้ย
ถูกต้องครับเอา
มีปีกด้วย อุ้ย
ได้มาจากกิจกรรมตอบคำถามนะครับมันจะเป็นมินิเกม
ตอบได้ครับตอบได้เอาวันนี้เลย
ในเมืองนี่แหละ ยังไม่มีครับยังไม่มีตอนนี้ครับมาก่อนครับ
เอาตอนนี้ได้ไหมครับ
เอาตอนนี้เลยเหรอ
เอ้ยแล้วอันนี้เป็น item พิเศษสำหรับใช้ครอบครองพื้นที่เอาแค่ดินมาแลกเหรอครับเนี่ย น้อง
อะไรนะครับ
เนี่ยครับเอาแค่ดินมาแลกเหรอครับ เนี่ยครับ
เนี่ยมินิเกมอ่ะเนี่ยลองเนี่ยเห็นไหมมินิเกมที่มันขึ้นซ้ายมือเนี่ย
ไหนครับ
คุณมีเวลา15 วินาทีในการพิมพ์คำเนี่ย ต้อง ลูน่าเนี่ยพิมพ์ว่าลูน่าเนี่ยตัว L ตัวใหญ่ด้วยนะ
นี่ครับ
ตัว L ตัวใหญ่ด้วยนะ
เจ้าของเชิบอย่างโง่อะครับกูหลักท้อ
โอ้แค่พิมพ์
นี่ครับ ผมบอกให้ค่อยๆพิมพ์อีกหนึ่งวิ ตอบแล้วครับ ไม่เห็นได้อะไรเลยครับ เนี่ยครับ ไม่ใช่อันนี้ผิด อยู่
มันหมดเวลาครับมันมีเวลาให้15 วินาทีอ่ะเอาใหม่อ่ะอันเนี้ยพิมพ์อ่ะ พิมพ์ ตัวใหญ่ด้วยนะ
โอ้ ไหนวะ
เอาไม่พิมพ์อ่ะ
ไม่ได้
โอ้มันไม่
โอ้ทำไม่เป็นหรอก
อันเนี้ยพิมพ์เนี่ยพิมพ์คำว่า Warlock W ตัวใหญ่นะ ทำรหัสหลุดเอกสุดยอดจริงๆครับสุดยอดมากเก่งที่สุดโอ้
โอ้เราค่อยไปเปลี่ยนกันได้หรอกเฮีย
โหเก่งจริงๆครับชายหนุ่มคนนี้
รหัสหลุดค่อยไปเปลี่ยนเอา
โอ้พอแล้วระบบนี้อาจจะเข้าใจยากสำหรับคุณมาลีนะครับ
โอ้ทำไม่ได้หรอกกูทำไม่ได้หรอก
อ่ะ
ทำไม่ได้หรอก
มันอะไรยากไปหมดเลยมา ไปดูต่อไป
ยากชิบหายทำแต่ละอย่างก็เล่นแบบเดิมแม่งจะดีกว่าอีกงงไหวเฮียให้กูไปสร้างเถอะกูหิวเพชรเอ้ยไม่ใช่กูอยากสร้างบ้าน เฮ้ย
เนี่ยตอบแค่เนี้ยมันยากตรงไหนเนี่ย
กูจะโดให้1,000แต่มึงต้องเลิกโง่นะโอใครไหมน้อง
ได้ครับไม่เลิกครับเลิกครับ เลิกเลยครับ
อ่าน
รหัสพี่หลุดเนี่ยมาเอาดิของพี่มีขนาดเนี้ย
อันนี้ระบบ shop นะเอานี่เห็นไหมเอาไว้ ซื้อขายเห็นไหม ถ้าขายเนื้อได้อะไรอย่างนี้มีทุกอย่าง
ขายยังไงอ่ะ
ก็ กดเข้าไปที่นั่นอ่ะมันจะมี sell กับ buy เห็นไหม
ไหนวะ
อ่ะอันดับแรกคุณพี่มารีคลิกขวานะ
ที่ไหนอ่ะ
แล้วก็กดคลิกซ้าย แล้วถ้าเราอยากจะซื้อจะขายอะไรเราก็กดเข้าไปในนั้น
มา
อ่ะ
ซื้อขนมปังอ๋อ
เห็นไหม เขาอันนี้เข้าใจได้ไหม
อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เข้าใจใช่ไหม
อ่าฮะ
โอเค ก็มีประมาณนี้ระบบซื้อขาย
โหแอปเปิลทองเวทมนต์แม่ง3,000เลยมา
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเอาไว้ฟาร์ม monster เอาไปแบบแลกชุดเกราะแลกดาบเอาไป
ตะน้องเลิฟเอาอีกไหมขอมือหน่อยไหว้
craft ดาบ
สวยๆ
craft อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหขอบคุณครับเฮียรักพลังเฮียสวิตครับ30ผมก็รักเนี่ยคนเนี้ย donate 30แต่จริงใจผมรู้
เนี่ยอันนี้คือเอาไว้แลกเอา
อันนี้คืออะไร
ถ้าข้ามมันจะมีโอกาส
เอามาตีกู
drop ของเอาไว้ craft พวกดาบพวกอะไรอย่างนั้นอะดาบชุดเกราะ ค่าวัตถุดิบมีโอกาส drop ของ
ได้เวลไหมครับ
ได้ครับ
ไม่เห็นมีเลยครับ
มันโอกาส drop ยากหน่อยครับ
แล้วผมไปขุดบล็อกได้เลยไหมครับเนี่ย
ไปเดี๋ยวไปเราไปสร้างบ้านตามสไตล์พวกหิวโซเนาะมาไปได้แล้วครับ
เอ้า
โหลครับ ไปได้แล้วครับ
ไปไหนอะครับ
เอาจะสร้างบ้านไม่ใช่เหรอครับ
ไปทางไหนอะครับ
ตามมาครับ
ปืนบ่มีลูกยิงถูกกะบ่ตายซอบ่มีสายสีด้า
เจ๋งว่าระบบ
เอาเดินไปไหนอะครับไม่เดิน
กะบ่ดัง
MMO งี้
มาเหรอครับ
ก็มาอยู่ครับเนี่ย มันเป็นระบบ MMO เพื่อนผมเป็นบอกเป็นระบบนี้แค่นิดเดียวมันมีแค่นิดเดียว
มันไม่ใช่ MMO ขนาดครับมันแค่แบบเพิ่มระบบมาให้มันแบบไม่ตันง่ายครับเพราะถ้าเป็น Survivor เฉยๆมันก็สร้างบ้านทำข้ามมังกรอะไรมันก็จบแล้วไง
อ๋อเออดีว่ะเป็นไงต่อครับ
เห็นไหมมันกดที่ขวาที่รูปโลกครับ
อ๋อมันมีให้เลือกสองโลกเล่นโลกนี้กับโลก MMO เหรอครับ
ไม่ใช่ครับมีโลกสร้างบ้านแล้วก็โลกหาของแล้วก็ Nether กับ The End ครับโลกมังกรนะแต่ว่าถ้าจะเข้า Nether ต้องเสีย500นะครับรอบละ500
อ๋อโอเคครับ
ใช่ไหมครับแล้วเราจะไปโลกสร้างบ้านหรือโลกหาของอะครับ
โลกหาของครับ
โอ้ชิวอย่างเดียวเลยนะครับป้าครับแล้ว
ไปโลกหาของเลยแหละ